สองสหายน่ะขี้ดื้อ นี่มาดูต้นแพรสวยๆของแม่นี่เห็นไหม ปีนี้ต้นแพร์ออกดอกแล้วเห็นไหมสวยจังเลยค่ะ ว้าวสวยจังเลย อืม ซื้อมาปีที่แล้วนี่เด้อ โอ้ฉันชอบดอกมัน ฉันชอบดอกมันพี่น้องมันสวยเนาะ แต่ว่ามันก็เสี่ยงตรงนี้นะนี่มันเป็นต้นไม้ตายนี่เห็นไหม เพราะว่าที่ที่มันหักลงมานี่นะเห็นไหม ถ้าถูกหัวคนก็ตายหาเลยนี่ไม่รอดเพราะว่ามันเป็นไม้เนื้อแน่น เนื้อแข็งเจ้าคิดเบิ้งพี่น้องนะนี่ฉันให้ดูตรงนี้เลยนี่เห็นไหมดูหน้ามันนี่ อุ้ยไม้เนื้อแข็งอันตรายมากเลย ไอ้เขาเอิ้นต้นหยังหนอต้นโอ๊กต้นอากหยังน่ะนะ อืม สุดยอด เอา เขาเจ้าเฮ็ดบ้านโพ้นพุ่นน่ะนั่นน่ะหลังสี นั่นน่ะ ฉันก็ทำสวนไปฉันฉันทำไอ้ที่ใส่ดอกไม้ฉันนี่นะ กระถางดอกไม้ฉันสวนดอกไม้ฉันนี่นะ ก็ทำก็ก็ไอ้แก๊ก เพราะว่าอย่าให้มันใกล้ตรงนั้นเกินไปเพราะรั้วมันบางบางตรงนั้นน่ะ เสียวเดี๋ยวจะต้องไปซ่อมใหม่แล้วแจ็คมานี่มานี่ แจ็ค จุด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  พิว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 ออกมา แจ็ค มันตรงนั้นมันอันตรายเนี่ยแจ็คอย่าไปขุดแจ็ค พิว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 แจ็ค แจ็คหมูอุ้ยเล่นดีครับแจ็ค แจ็ค อุ้ยอีหยังนี่ไอ้มองเห็ดตัวนี่ มองเห็ดเกิดได้เนี่ยต่อนี่ข่อยยืนอยู่นี่ไอ้กองใหญ่ๆงามๆน่ะนะ เมื่อวานนี่ข่อยโศกดินได้นี่เห็นบ่ ข่อยโศกออกเบิดดินเลาะนี่ข่อยสิเอาอัน พยายามจะเอาตอนี้มันออกไปไงจะเอาตอนี้ให้ออกให้ได้นี่ อืม ตอมันบ่ทันได้ผุมันก็ผุแน่เครื่องหนึ่งบ่ผุแน่หั่นนะพี่น้อง นี่ข่อยก็จัด ตามภาษาข่อยหาอีกไปหาขนอิฐบล็อกมา <laughs> ตามภาษาข่อยนะไปขนมาตอนนี้ป่าพูนพี่น้องหน้าบ้าน ไอ้หมอง พูดนะ ข่อยมาเฮ็ดสวนหย่อมข่อยเนี่ยเนี่ย อืม เฮ็ดแนวโค้งๆแล้วก็เฮ็ดสวนหย่อม เฮ็ดไปคลายเครียดพี่น้องอืม ปลูกดอกไม้ดอกไหลไปตามภาษานั่นล่ะ แม่นบ่แจก ข่อยตั้งใจปลูกหมองนี้นี่ดอกแพรข่อยอยากให้มันต้นใหญ่ๆมันนี่แต่มันเสียดายต้นอันนี้แม่ต้นนั้นไม้ต้นนี้ น่าสิหักไปตั้ง แต่มันว่า ย้ายบ้านหรือว่าอีหยังเกิดขึ้นก็สร้าง ข่อยสิเอาไปนำอยู่ได้ต้นไม้ต้นนี้ข่อยมัก <laughs> นี่ข่อยมักเนาะซื้อตั้งแพงแม่นบ่ล่ะ ต้นละไอ้เท่าไหร่ล่ะ สาม สามสิบเก้าดอลลาร์ นี่สามสิบเก้าจุดกว่าๆมันก็เป็นเกือบสี่สิบนี่แหละเนาะก็พันกว่าบาทนี่พันสองพันสามพุ่นเด้พุ่นต้นนี่ ต้นพร้อมหน่วยนี่เนาะต้นแบบว่าพร้อมออกหน่วยคือดีแต่เหรอ อืม บ้านไปเอาแอปเปิลมาใส่อันขวดไว้ แอปเปิลเนาะ มันเกิดสิปล่อยให้มันเกิดธรรมชาติบ่ได้ดอกหมองหันเพราะหมาย่างข่อยก็ย่างนำตายพอดีหั้นนะเฮาต้องเอามาดูแลจักหน่อย เอามาไว้ให้ เพื่อนบ้านคนใหม่ก็ได้หรืออะไรก็ได้ <laughs> เอามาปลูกเออเออสิปลูกอยู่ดอกหมองหันโอ้ถ้ายามมันใบขึ้นนั่นเลาะนี่มันบ่มีแดดจังซี่เด้พี่น้องนั่นละถ้ามันใบไอ้ต้นนั้นอ่ะโอ้ยมือข่อยกระดำเด้อทำสวนไอ้ต้นนั้นกับต้นนั้นสามสี่ต้นนี้ถ้าใบขึ้นนี่มืดสนิท เดี๋ยวข่อยสิตัดต้นนี้ออกบ่นี่นี่ต้นนี้แหม ตัดต้นไม้โอ้ยมันคือมันต้นใหญ่สิตัดได้บ่ เดี๋ยวข่อยสิอั่น สิมาเลื่อยเอาออกบางส่วนอยู่ดอกให้แดดมันถึงถ้าแดดมันไม่ถึงมันก็ เนี่ยตอนนี้ก็เหมือนจะสวยอยู่นะดอกไม้แต่พอใบไม้ขึ้นทีนี้ก็ดับพักขันละ อืม นอกจากจะเอาดอกไม้ปลอมมาเสียบเลาะนี่ <laughs> ข้อยสิเอาดอกไม้ปลอมข้อยก็ใส่อยู่ดอกไม้ปลอมข้อยเอามาเสียบไว้รอนี่ดูอยู่ อืม มันบ่แจก ก็นั่งฟังไปเถอะ ใช่ไหม นอนฟังไปเถอะแม่บ่นอะไรก็ฟังไป เหมือนกับเพื่อนๆเขาน่ะ <laughs> พุ่นน่ะพี่น้องทางเข้าบ้านนู้นไกลๆลิบลอลิบลอพุ่นบ่แม่นซ้ำนั่นเด้พุ่นน่ะพูนไกลๆพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ไกลคักไกลแน่โลด มันสิมีแบบทางเขาทางน้ำเขามันสิมีสองทางเนาะอีกทางนึงมันเป็นสาธารณะหม่องปันกันกับพ่อเฒ่าอันนั้นหม่องเลยอันสีเขียวๆไปอัน หม่องโลโลพูนหม่องอันพุ่นน่ะเอ้าจักสิว่าจั่งใด ซี้ไปก็บ่เห็นดอกอืม มันสิมีทางเข้าแต่ว่ามันหันเอารถเข้าหม่องนี้อันอันแวบหม่องหันบ่ได้นะมันต้องมาทางนี้ <laughs> เขาเขาเฮ็ดจั่งซี้แล้วนอกจากเราสิเปิดทางมาเฮ็ดเอาเองเราเพราะมันทางมันมาอยู่แล้วไงตรงอันหลังโกดังเราน่ะก็เงียบเข้ามานี่ก็ได้แต่ว่า ไผสิไปเฮ็ดบ่พ่อใหญ่บ่ไปเฮ็ดแล้ว ก็มาตามทางที่เขาเฮ็ดให้นี่ อืมเรื่องมันเป็นจั่น เมื่อวานนี่เอาดอกกุหลาบมาปลูกไอ้พอดีฝนตกใส่ เอ๊ะสิเอาอัน ข่อยสิทลายเสานี่เด้บาด ถ้าเอาเสานี่ออกสิบ่ได้กินเห็ดแล้วบาด เห็ดอันอันเห็ดอันรอยเปื้อนมันสิเกิดอยู่นี่เนาะ เกิดดูคักนี่อยู่นี่งามคักเป็นกอบักใหญ่ปีกายนี่ ได้กินย้อนหม้องนี้ล่ะถ้าถ้าเอาออกมันก็สิบ่ได้กินแล้วบาด แต่ว่าถ้ามันบัง บังสวนหย่อมข่อยข่อยก็สิเอาออกหั่นตั่วแม่นบ่ บ่งาม แต่สิเอาออกอยู่ สิใช้ขวานพู้นล่ะ มันอันนั้น เบิ่งติล่ะข่อยพยายามสิเฮ็ด มันแข็งน่ะพี่น้อง มันบ่ได้ง่ายๆ ถ้าสิเผาก็บ่ได้บัดนี้ อันมันก็ติดเรือนเฮานะ มันใกล้เรือนเฮา เที่ยลมมาพัดตึงก็สิตายเบิดหั้นนะ แม่นบ่ล่ะ ไปหันจักบาทกัน อันแมวจรมาบักหลายหนึ่งมันมาผสมพันธุ์น่ะนะ <coughs> มันสีส้ม สีส้ม สีดำ สีเทา สีหยังหลาย ห้าโตหกโต เออ มันมาจอบกันอยู่นี่นะ รอสวนหย่อมข่อยนี่ หม้องผสมพันธุ์สัตว์ <laughs> เสียงน้ำตก น้ำไหลจวกจวกอยู่นั่น บ่ได้เอายาน้ำยาปรับก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหั้นนะ มันยังบ่ทันได้น้ำ น้ำบ่ทันได้ใส น้ำไอ้น้ำหิมะอะนะ มันผสมกับใบไม้ มันก็ออกจากดำดำนั่นนะ เฮาบ่ทันได้อันนั้น บ่ทันได้เปลี่ยนน้ำพี่น้อง ใส่น้ำเยอะนั่นน่ะ ประมาณ ประมาณห้าโอ่งบ้านเฮาน่ะ ห้าโอ่งแดง ห้า ห้าโอ่งมังกรน่ะ เห็นสาน้อยๆก็เลย ต้องใส่ให้มันเต็ม เพราะว่าจักหน่อยนี่ไอ้นี่พวกกวางพวกหยังเขาสิได้มากินไง หรือว่าบ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่ว่าสิเปลี่ยนน้ำซื่อๆ สิ สิเปลี่ยนน้ำหรือว่าสิเอาอัน แบบปรับ ปรับสภาพน้ำใส่เอาก็บ่จักหั้นนะ บัดนี้ฝนก็สิมาเนาะ ฝน ฝนใหม่ก็ ก็จะมาน้ำมันก็จะเต็มแล้ว อะไรอะลูก อะไรครับผม มันเห่าแมว แมวมาบ้านมันบ่ได้เด้ มันเห่า สิอยากเข้าบ้านนำหั่นล่ะ แม่พาออกบ้านโดนเติบแล้ว มันร้อน มันอยากได้พัดลมพี่น้อง อากาศข้างนอกมันบ่ได้ร้อนเด้ แต่ว่าหมาข่อยนี่มัน มันเป็นหมาขี้ร้อนไงพี่น้อง ขนาดยามหนาวหิมะตกเรายังได้ต้องเปิดพัดลมให้เขาตลอดน่ะพี่น้อง มันเป็นจั่งซั้น อันดอกอิหยังสิมางามแต่คือดอกสีอันฟ้าๆ อันนี้ก็ดอกอะไรเนาะ เอ้า นั่นดอกอะไร โอ้เนี่ย อ๋อ สวย สวยงาม ส่วนไปปลูกในน้ำหมู่พุ่นบ่ สีสวยจัง แล้วดอกไม้ป่ามันก็งามเบิดนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ผุ่นทั้งสีชมพูส้มหยัง สีแซมบลู แล้วสีอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อาจารย์อย่าไปขุดแม่พาเข้าบ้านตอนนี้แหละ อุ้ยเข้าเข้ายังไม่ได้ยังทำงานไม่เสร็จเลยหล่อมันไหวคนจักบาทเดี๋ยวเด้อลูกเด้อบักลาคำแพง เขาเจ้าสิว่าอีนายน่ะมันเว้าอิหยังภาษาอิหยังสิว่า แต่ว่าข่อยก็ได้ยินเสียงเขาเจ้าบ่แม่นเสียงฝรั่งได้ล่ะ ข่อยได้ยินเสียงคืออินเดียนี่ อืม ส่วนมากพวกเฮ็ดสวนแถวเมืองข่อยว่า สิเป็นพวกอินเดียเด้อพี่น้อง สิเป็นพวกอินเดีย